หนังสือเที่ยวท่องส่องวัฒนธรรมตามรอยขอมถึงริมโขงนะครับ ของกรมศิลปากรปี57นะครับผม ความหนา303หน้าราคา299นะครับภาพสีทั้งเล่มครับ สภาพดีครับผม อันนี้คือข้างในนะครับ นี่เป็นสารบัญคร่าวๆนะครับผม เป็นช่วงแรกจะเป็นอารยธรรมของโบราณเบื้องบุรพานะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย ขอมลุ่มแม่น้ำมูลนะครับผมแล้วก็ วัฒนธรรมสำริดจิตขอบโขงแล้วก็รอยสิมอีสานแล้วก็ไหว้พระธาตุสำคัญแล้วก็ วัฒนธรรมชาติพันธุ์ในภาคอีสานนะครับ อันนี้เบื้องบุรพานะครับผม แถวสระแก้วปราจีนนะครับ อันนี้เป็นปราสาทเขาโล้นนะครับ เป็นปราสาทเขาโล้นที่ ตาพญาสระแก้วก่อนบูรณะนะครับผมตอนนี้คือไม่มีอาคารสังกะสีอันนี้แล้วนะครับกรมศิลปากรเป็นบูรณะแล้วรื้อออกแล้ว อันนี้คือข้างหลังนะครับผมปราสาทเขาโล้น นี้แหล่งตัดหินนะครับผม นี้ปราสาทสะดกก๊อกธมนะครับผม ที่สระแก้วนะครับ นี้ปราสาทประธานนะครับปราสาทสะดกก๊อกธมนะครับ อันนี้ปราสาทเขาน้อยนะครับผม ที่อรัญญประเทศนะครับผมสระแก้ว เป็นปางสามองค์นะครับผม นี่นะครับผม ทับหลังศิลปะขอมแบบไพรกระเมงนะครับผม ของ ปางด้านทิศเหนือนะครับ อันนี้เหลือแต่ปราสาทองค์กลางนะครับผม ที่ยัง ค่อนข้าง เห็นรูปร่างอยู่แต่ว่าสององค์ที่อยู่ข้างๆนี่คือเหลือแต่ฐานแล้วนะครับ อันนี้ตลาดโรงเกลือนะครับ โรงเรียน อันนี้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับผม อันนี้พิพิธภัณฑ์แห่งชาติปราจีนนะครับ ก็จะมีทั้งของสมัย ขอมแล้วก็สมัยก่อนขอมนะครับผม สมัยทวารวดี อันนี้พระพุทธบาทคู่ที่สระมรกตนะครับผม ศิลปะถ้ำเขาจันงามนะครับ ที่โคราชนะครับ นี้ <coughs> ที่ว่าคุณสุรพงษ์ไปสร้างที่สีคิ้วนะครับผมที่เป็นวิหารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตนะครับ จะอยู่ริมถนนเลยนะครับ มองเห็นจากถนนเลย อันนี้เป็นพระนอนวัดธรรมจักรเสมารามนะครับ เป็นของสมัยก่อนขอมนะครับ ผมสมัยทวารวดีนะครับ เมืองโบราณ เสมานะครับ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายนะครับผมของเยอะนะครับของที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมาย ตั้งอยู่ใกล้ๆกับปราสาทพิมาย ใช่หรือเปล่า เคยไปครั้งหนึ่งแล้วครับจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าไม่ไกลมากครับอันนี้พระคเนศ อันนี้ภายในปราสาทพิพิธภัณฑ์นะครับผม จะมีของสมัย ขอมด้วยแล้วก็ก่อนขอมแล้วก็ยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ อันนี้ของรุ่นขอมนะครับ อันนี้ตัวปราสาทนะครับผมเป็นปราสาทประธานนะครับ ปราสาทพิมาย เหมือนที่ตรงปราสาทประธานนี้เหมือนจะมี สิ่งก่อสร้างรุ่นก่อนที่จะเป็นปราสาทหินนะครับเหมือนจะทำนองจะเป็นปราสาทอิฐหรือว่า มีสิ่งก่อสร้างที่เป็นอิฐรุ่นก่อนนั้นนะครับผม อยู่ด้วย อันนี้เป็นพนมรุ้งนะครับ อันนี้เป็นปราสาทเมืองต่ำนะครับผมประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ <coughs> อันนี้แหล่งเตาเผานะครับผม อันนี้แหล่งตัดหินนะครับผมสำหรับสร้างปราสาทพนมรุ้งนะครับ ปราสาทตาเมือนนะครับ กลุ่มปราสาทตาเมือน ผาแต้มนะครับผมที่อุบลนะครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุบลนะครับผม บ้านปะอาวนะครับผมเครื่องทองเหลือง คลองใหญ่บ้านไซมูลนะครับ ผาแต้มครับผม ผาเทิบ วัดถ้ำพระศิลาทองนะครับ เป็นส่วนของมุกดาหารนะครับผมอันนี้คือหอแก้วมุกดาหารนะครับ ตลาดอินโดจีนวัดศรีมงคลใต้นะครับผม ตอนนี้วัดศรีมงคลใต้สร้างพระเจดีย์จำลองพระธาตุพนมมานะครับผมสวยมาก ตอนที่ทำหนังสือนี้ยังไม่มีนะครับคือตอนนี้มีแล้ว นี่เป็นรูปพระธาตุเชิงชุมนะครับผม อันนี้เป็นพระธาตุที่วัดเหนือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเป็น พระธาตุที่อยู่กลางเมืองร้อยเอ็ดเก่าเลยนะครับคือตัวเมืองร้อยเอ็ด ปัจจุบันนี้ก็คือสร้างทับเมืองเก่ามีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นเมืองสมัยทวารวดีแล้วก็ เจดีย์องค์นี้อยู่กลางเมืองนะครับผม คือเป็นเจดีย์รุ่นเก่าสมัยทวารวดีแล้วก็มี พอวัฒนธรรมล้านช้างเข้ามาก็มีการซ่อมเป็นศิลปะล้านช้างนะครับผม ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่กลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมพอผ่านจาก ล้านช้างมา มีการบรรจุพระบรมธาตุเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมโดยสมเด็จพระสังฆราชวาดวัดราชบพิตรกรุงเทพนะครับผม เอาพระบรมธาตุมาบรรจุเพิ่มเข้าไปอีก ถือว่าเป็น ของสำคัญกลางเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมอันนี้วัดกลางมิ่งเมืองเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม โบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่านะครับผมโบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นะครับ เจ้าอนุวงศ์สร้างไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นี่บ้านขอนแก่นเหนือนะครับ อันนี้วัด สิมอุโบสถแถวร้อยเอ็ดนะครับผม นะครับอันนี้วัดกลางอุดมเวทนะครับผม อันนี้พระเจดีย์ ชัยมงคลที่หนองพอกนะครับผมหลวงปู่ศรีมหาวิโรสร้างนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของกาฬสินธุ์นะครับพระธาตุยาคูเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับผม ฟ้าแดดสงยาง ก็จะมี คำเรียกนะครับประมาณว่าบ้านเอียดเสียงเหียนเสียงเหียนฟ้าแดดฟ้าแดดสงยาง สงย่างสงเปื่อย นะครับ อันนี้เป็นวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับผม พระธาตุนารายณ์เจงเวงพระธาตุดุมนะครับ วัดสะพานคำพระธาตุภูเพกนะครับผม พระธาตุศรีมงคลนะครับ แล้วก็เป็นพระธาตุพนมนะครับ เป็นประวัติย่อๆคร่าวๆตั้งแต่ ตามตำนานนะครับผมสร้างพระธาตุแล้วก็มาพระธาตุ ล้มถล่มลงในปี 2518 แล้วก็สร้างใหม่นะครับ จนแล้วเสร็จ 2522 นะครับ นี่เป็นหน้าวัดนะครับ มองจากฝั่งตะวันออกคือฝั่งแม่น้ำโขงเข้าไปนี่เป็น องค์พระธาตุนะครับผม ที่จริงตรงหน้าพระธาตุนี้จะมีพระวิหารหลวงหอพระแก้วอยู่นะครับ แต่พอพระธาตุล้มทับแล้วก็ไม่มีการสร้างบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ วัดหัวเวียงรังสีที่ นครพนมนะครับผม พระธาตุมรุกขนคร พระธาตุศรีคูณนะครับ พระธาตุมหาชัย พระธาตุนครพนมนะครับผม พระธาตุประสิทธิ์ แล้วก็พระธาตุท่าอุเทนนะครับ มีประวัติย่อๆอยู่นะครับ <coughs> วัดยอดแก้วนะครับผม แล้วก็วัดกลางเมืองชัยบุรีเก่านะครับผมมีพระธาตุด้วยนะครับ อันนี้เป็นพระธาตุเรนูนะครับผม อำเภอเรนูนครนะครับ สวยมาก แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์นะครับผม ปูไทย หรือว่าชาติพันธุ์อื่นๆนะครับผมในแถบภาคอีสานนะครับ กุยนะครับ เยอ นี่เป็น ทับหลังนะครับ ศิวนาฏราช ของปราสาทศรีขอรภูมินะครับผม ปราสาทศรีขอรภูมิหรือว่าปราสาทบ้านละแงเมือง สุรินทร์นะครับ แล้วก็จบนะครับผม ความหนา 303 หน้านะครับ